ไฮดรา888
เฮ้ย
ฮะ
ทำไมช่วงนี้มึงดูป๋าจังวะ
อ๋อ
ทำไมมึงดูรวยขึ้นผิดหูผิดตาจังเลยมึงไปทำอะไรมาเนี่ย
กูเล่นไฮดรา888ว่ะ
อ๋อ ไฮดรา888
อืม
ไอที่เป็นประเทศจีนอะนะ
นั่นมันไชน่า
อ๋อ ไอที่เขาเป็นศิลปินฮิปฮอปนะ
นั่นมันไทก้า
อ๋อ ไอที่เป็นโรคที่เขามีสองบุคลิกกันนะ
นั่นไบโพล่า
อ๋อ ไอเว็บที่เขามาเล่นแล้วเป็นเศรษฐีกันใช่
นั่นแหละไฮดรานั่นแหละไฮดรา
888 888 888
กูสิงอยู่เว็บไฮดรา888แตกแบบเจ็บแสบเล่นไงก็แตกไม่ใช่เรื่องแปลกเทคโนโลยีไฮดราของเขาโคตรจะพรีเมียม
เฮ้ยมันดีเยี่ยม ขั้นเทพเลยวะ แล้วถ้าอยากได้เงินเร็วๆอ่ะ
อ๋อมึงไม่ต้องห่วงเลยเดี๋ยวกูเล่าให้ฟัง
ฮะ
ฝากถอน10 วิทุกรายการไม่ต้องปวดกระบาลรอถอนและคอยนานแถมยังแจกตังค์50 บาทวันละ300 user ทุกคนเป็น winner เราไม่มีหรอก loser
เยโด สมัครวันนี้เลยได้ปะ
ได้ดิวะสมาชิกใหม่รับโบนัส 100% ครับ
ว้าวไฮดราที่เป็นเมียอากงอะนะ
นั่นมันอาม่า
อ๋อ ไอที่เขากินเปอร์เซ็นต์เวลาขายที่อะนะ
นั่นมันนายหน้า
อ๋อ ไอที่เขาหัวทองทองในดราก้อนบอลน่ะนะ
นั่นชาวไซยา
อ๋อ ไอเว็บที่เขามาเล่นแล้วเป็นเศรษฐีกันใช่
นั่นแหละไฮดรานั่นแหละไฮดรา
888 888 888